สวัสดีค่ะ เจอมองชี่แล้วนะคะ ชาวราศีกรกฎ เรามาดูกันดีกว่าว่าภาพรวมในเดือนธันวาสองห้าหกเจ็ดเป็นยังไงบ้าง โอเค ก่อนอื่นขอขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์นะคะ ทุก Subscribe แล้วก็ขอบคุณที่กด Super Thanks ให้นะคะ แล้วก็ ใครอยากดูดวงส่วนตัวสามารถทักไลน์โอเอมาได้นะคะ มองชี่ยังรับดูดวงอยู่เนาะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าภาพรวมของชาวราศีกรกฎเป็นยังไงบ้าง เรามองว่าในเดือนนี้นะ คุณอาจจะต้องมีการแข่งขันในการทำอะไรบางสิ่งบางอย่างหรือเปล่า ขอขยับไพ่นิดนึง ตกเฟรม โอเค เรามองว่าตัวคุณเองอาจจะต้องมีการแข่งขัน หรืออาจจะมีการประกวดอะไรแบบนี้ หรือว่าการแบบเหมือนแข่งกันส่งงานอะไรแบบเนี้ย อาจจะต้องแบบให้หัวหน้าเลือกอะไรแบบนี้ ก็เลยต้องแบบว่ามีการแข่งขันนิดนึงเนาะในช่วงต้นเดือน แล้วก็มองว่างานที่คุณทำอะถามว่าหนักไหม คือมันก็ไม่ได้หนักมาก แต่ถามว่าเป็นไปตามเป้าไหม ก็ไม่ได้เป็นไปตามนั้นเต็มร้อยอะไรแบบเนี้ย คือบางคนอะอาจจะวางแผนแล้วเป็นไปตามร้อยใช่ปะ แต่ของคุณอะมันเหมือนไม่อะ มันอีกนิดเดียวมันก็จะใกล้ถึงจุดที่แบบคุณต้องการแล้ว แต่มันมีอุบัติเหตุเข้ามาอะไรแบบเนี้ย อ่า แล้วก็มองว่าตัวคุณเองอาจจะมีใครดิเครดิตไหม หรือว่ามีคนทำให้คุณแบบว่าหมดความน่าเชื่อถืออะ อ่า มันก็มีส่วนใช่ไหม อืม แต่มองว่าในเรื่องของการเงินคือคุณไม่เดือดร้อน คุณมีความมั่นคงในเรื่องของการเงินมากๆ แต่ว่าอยากให้ระวังในเรื่องของการที่แบบคน แบบเคยนับถือจะแบบไม่นับถืออะไรแบบเนี้ย ไม่แน่ใจว่าเป็นเพราะอะไร อาจจะแบบมีคนดิเครดิตคุณ พูดจาไม่ดีใส่คุณ แล้วคุณแบบ แล้วคนคนนั้นมาเห็น หรือว่าคนรอบข้างเห็นการรับมือของคุณหรือเปล่า เขาก็เลยแบบว่า แบบเขาอาจจะแบบไม่ค่อยโอเคกับการรับมือของคุณอะไรแบบนั้นก็ได้ อืม แล้วก็อยากให้ระวัง สมมุติถ้าใครมีแฟนก็อยากให้ระวังในเรื่องการทะเลาะเบาะแว้ง การเอาเรื่องในอดีตขึ้นมาพูด หรือว่าการที่ ทำตัว toxic ใส่อะไรแบบเนี้ย เหมือนมีอะไรเราไม่เคลียร์ แล้วเวลาพูดก็อาจจะพูดเรื่อง toxic toxic ใส่กันอะไรแบบเนี้ย มันก็จะทำให้ความรู้สึกที่เคยมีให้กันมันก็จะลดถอยลงไปเรื่อยๆเนาะ สำหรับบางคนไม่มีแฟนก็มองว่าอาจจะเป็นเพื่อนสนิท หรือว่าคนรู้จัก หรือว่าเพื่อนร่วมงานเป็นไปได้หมดเลยเนาะ อาจจะเป็น moment ที่แบบพูดจาแล้วไม่ระวังกัน อาจจะมีการกระทบกระทั่ง การโต้วาทีกัน อาจจะแบบสมมติถ้าเพื่อนร่วมงานก็อาจจะเป็นในเรื่องของงาน อาจจะมีการพูดที่รุนแรงเกินไปในเรื่องของการโต้วาทีเรื่องงานเนาะ มันก็เลยทำให้แบบว่า เอ่อ ทำให้พอเหมือนจบจากการประชุมมันก็ทำให้มองหน้ากันไม่ติด หรือว่าอาจจะทำให้แบบว่าขุ่นเคืองใจกัน อาจจะมีความเสียใจน้อยใจอะไรแบบเนี้ย ก็เกิดขึ้นได้เหมือนกัน อืม ในเรื่องของความรู้สึกการพูดจานี่คือเด่นมาก อยากให้ระวังเรื่องของการพูดจานิดนึงเนาะในเดือนนี้ อาจจะแบบไม่ได้ตั้งใจที่จะพูด เอ่อ พูดจาร้ายกาจใส่ หรือว่าไม่ได้ตั้งใจที่จะพูดอะไรเจ็บๆใส่อะไรแบบเนี้ย มันก็ทำให้แบบคนรอบข้างรอบรอบตัวคุณอะ รู้สึกไปแล้วอะ เออ คำพูดที่มันพูดออกไปแล้ว มันไม่สามารถย้อนกลับคืนมาได้เนาะ อืม แล้วกลายเป็นว่าพอมันเกิดเหตุการณ์พวกเนี้ยมันก็จะทำให้ตัวคุณน่ะคิดเยอะคิดมากแล้วก็กังวลระแวงเองว่าแบบเออแบบฉันทำตัวไม่ดีขนาดนั้นเลยเหรอทำไมมันถึงแบบส่งผลกระทบขนาดนี้อะไรแบบเนี้ยมันอาจจะมีผลกระทบอะไรบางสิ่งบางอย่างที่คุณไม่คาดคิดก็ได้มันก็เลยทำให้คุณแบบว่ามานั่งคิดมานั่งเครียดมานั่งกังวลอะไรแบบเนี้ยอืมเป็นไปได้เหมือนกันเนาะแล้วก็มองว่าหลังจากนั้นคุณก็จะมีอิสระมากขึ้นในเดือนนี้เนาะอาจจะเป็นช่วงที่แบบว่าสิ้นปีพอดีอ่าคุณก็จะแบบมีอิสระมากขึ้นได้ท่องเที่ยวได้จอยกับชีวิต อาจากเรื่องเครียดๆก็คือเหมือนปลดปล่อยมันออกไปแบบปล่อยรีแลกซ์เพราะว่าแบบปีใหม่แล้วก็ต้องเริ่มต้นใหม่อะไรแบบเนี้ยมันอาจจะเป็น way นั้นเนาะโอเคต่อไปขอดูเรื่องของการงานหน่อยค่ะการงานเป็นยังไงบ้างเอ่ย การงานของราศีกรกฎ การงานของราศีกรกฎมองว่าคุณ happy มีความสุขดีกับในเรื่องของการงานอาจจะทำอะไรแล้วก็คือ project ดี project เด่นหรือว่าอาจจะปักธงไว้ตามเป้าหมายทำได้ตามที่เป้าหมาย ที่คุณคิดไว้อะไรแบบเนี้ยอืมเป็น way นั้นได้แล้วก็มองว่าในเรื่องของการเจรจาสื่อสารถ้าคุณแบบเอ็นดูลูกน้องหรือว่าตัวคุณเองอาจจะเป็นลูกน้องใครอย่างเงี้ยเอ่อมันจะมีแบบเด็กเข้ามาช่วยเหลือในเรื่องของการงานติดต่อสื่อสารหรือว่าการพูดคุยกับเด็กก็คือแบบดีมากๆ อืมไม่ว่าจะเป็นลูกค้าที่เด็กกว่าหรือว่าใครก็ได้ที่อายุเด็กกว่าคุณน่ะเออถ้าคุณมีปัญหาอะไรลองพูดคุยหรือปรึกษาอะไรแบบเนี้ยหรือว่า เอ่อเขาเรียกว่าอะไรนะเหมือนแบบเหมือนเอ็นดูคนที่เด็กกว่าอะไรแบบเนี้ยมันจะส่งผลดีต่องานคุณมากๆเลยเขาอาจจะให้ความช่วยเหลืออะไรบางสิ่งบางอย่างคุณได้โดยที่แบบคุณไม่ต้องมานั่งตัดสินใจเองอ่าสมมุติถ้าแบบมีปัญหาคนคนนี้อาจจะช่วยเหลือคุณได้ก็ได้ตัวคุณเองอาจจะแบบไม่ต้องไปนั่งแบบจับปัญหาตรงนั้นมาแก้ไขปัญหาตรงนี้อะไรแบบเนี้ยคืออาจจะไม่ต้องไงอืม เรามองว่าจะมีคนแบบว่าคอยช่วยเหลือคุณถ้าคุณแบบว่า พูดคุยหรือว่าเป็นที่รู้จักหรือว่าแบบเอ็นดูผู้คนรอบตัวหรือว่าเอ็นดูแบบผู้ใต้บังคับบัญชาเนาะอืม แล้วก็มองว่าตัวคุณเองไม่ต้องแบบไม่ต้องอดทนหรือว่าพยายามทำอะไรเลยคุณแค่เป็นคุณทำไปเรื่อยๆแค่มีความสุขกับสิ่งที่ทำหรือว่ามีเป้าหมายอะไรก็คือทำตามเป้าหมายที่คุณต้องการเท่านั้นพอไม่มีอะไรที่ต้องแบบมานั่งเครียดเลย อ่าแล้วก็เรื่องนี้ก็เป็นเรื่องของการงาน คือบางคนอาจจะแบบปิดกั้นใช่ไหม แต่ตอนนี้เรามองว่าตัวคุณเองอะได้หลุดพ้นจากตรงนั้น ได้แบบก้าวมาเริ่มสิ่งใหม่ๆ แล้วก็กล้าที่จะก้าวออกมาจากแบบ comfort zone ของตัวเอง อืม ตัวคุณจะมีความแบบว่าเลิกระแวดระวังในเรื่องของการงาน อาจจะแบบ joy มากขึ้นกับการทำงาน มีความสุขมากขึ้นกับการทำงาน หรือแบบไม่ต้องคอยระแวดระวังสิ่งต่างๆ เพราะว่าสิ่งที่เคยเครียดหรือว่าปัญหาที่เคยมีอะมันจบลงไปแล้ว เรามองว่าเป็นแบบนั้น โอเค ต่อไปในเรื่องของการเรียนเป็นยังไงบ้างคะ โอ้ ในเรื่องของการเรียนสะบักสะบอมเลยนะ อาจจะแบบเรียนหนักไหม หรือว่าเรียนไม่เข้าใจก็เลยแบบว่าไปศึกษาหาความรู้ ก็คือเอาให้แบบ หนักหน่วงไปเลยอะไรแบบเนี้ย อืม ขยันได้แต่หาเวลาพักให้กับตัวเองบ้างนะ ไม่ใช่ว่าขยันอย่างเดียว ถ้าขยันอย่างเดียวผลลัพธ์มันก็ไม่ได้ดีขนาดนั้นนะ อืม เพราะอะไร เพราะว่าพอคุณขยันแต่คุณไม่ได้ดูแลตัวเองกลายเป็นว่าสมองมันแบบเบลออะไรแบบเนี้ย หรือว่าคุณไม่มีสมาธิมากพอที่จะจดจำสิ่งที่คุณเรียน อ่า มันก็จะส่งผลเสียแทนที่คุณจะแบบแฮปปีมีความสุข อืม แล้วก็มองว่าหลังจากนั้นพอเหมือนคุณเคลียร์ตัวเองได้แบบว่าเหมือนแบ่งเวลาเป็น พอคุณแบ่งเวลาในการเรียนเป็น มันก็จะทำให้คุณมีความสุข มีความแบบ เออ โอเค จอยๆก็ได้อะไรแบบเนี้ย จะไปเร่งรีบทำไมกับการเรียน มันแบบไม่จำเป็นต้องเร่ง เร่งรีบขนาดนั้นก็ได้ หรือว่าตัวคุณเองอาจจะเจอช่องทางในการแบบจดจำในเรื่องของการเรียนตรงนี้ใหม่ หรือว่าเจอช่องทางที่แบบว่าทำให้คุณเข้าใจได้มากขึ้นก็ได้ อืม มันก็จะทำให้คุณรู้ว่าคุณน่ะควรไปทางไหน มีความรอบคอบอะไร ใจเย็นตรงไหนได้อะไรแบบเนี้ย อ่า คุณก็จะมีความใจเย็น มีความรอบคอบ แล้วก็มีความละเอียดมากขึ้น มีความนิ่งมากขึ้นกับการเรียนเนาะ จะรู้สึกว่าแบบไม่ใจร้อนไปมากกว่าเดิม อ่า ถ้าเมื่อก่อนแบบใจร้อนมากกับการเรียนอะไรแบบเนี้ย หลังๆก็จะแบบเหมือนนิ่งขึ้น ใจเย็นขึ้น แล้วหลังจากนั้นคุณก็จะอยากได้อะไรก็ได้ ทำอะไรก็คือประสบความสำเร็จ จะทำทุกอย่างในหลายๆด้าน หรือว่าเรียนหลายๆวิชาพร้อมๆกัน คือคุณก็จะประสบความสำเร็จ เพราะว่าคุณรู้แล้ววิธีการรับมือมันคืออะไร ทบทวนตรงไหนแล้วมันจะดีอะไรแบบเนี้ย อ่ะ คุณก็จะรู้แล้ว โอเค ต่อไปขอดูในเรื่องของการเงินหน่อยค่ะ การเงินเป็นยังไงบ้างเอ่ย การเงิน มองว่าในเรื่องของการเงิน ถ้าใครมีคนรักคนที่ชอบเขาก็จะแบบคอย support คุณเนาะ ตัวคุณเองในเรื่องของการเงินตอนนี้อาจจะไม่ได้ยืนหยัดด้วยตัวเองเท่าไรหรือเปล่า มันเป็น moment ที่แบบว่าเหมือนตัวคุณเองอะมีคนคอย support ในเรื่องของการเงิน มาก ๆ เลยอะ อืม อาจจะเป็นคนรักคนในครอบครัว หรือว่าคนที่รู้สึกดี ๆ กับคุณแบบอยากดูแลพร้อมเปย์ อะไรแบบเนี้ย แต่ว่าถ้าถามว่าการเงินของคุณเองตอนเนี้ยเป็นยังไงบ้าง คือเรามองว่ามันก็ไม่ได้ดี แล้วก็ไม่ได้แย่ อืม มันอยู่กลาง ๆ หรืออยู่ในสถานะที่แบบก็ใช้จ่ายของตัวเองได้ แต่ว่าส่วนมากเงินที่จะเข้ามาหรือว่า เอ่อ ของที่จะได้ก็จะได้มาจากคนรัก ไม่ว่าจะครอบครัว เพื่อนฝูง หรืออะไรแบบเนี้ย เขาก็จะให้คุณ แต่อยู่ที่ตัวคุณเองว่าคุณจะแบบใส่ใจหรือว่าอยากได้มันไหม เพราะว่าถ้าถามว่าเงินในเรื่องของการงานดีไหม ก็คือมันก็ไม่ได้ดี เงินที่มีเก็บมันก็ไม่ได้มีขนาดนั้นน่ะ เออ ก็เลยมองว่าเรื่องของการเงินส่วนใหญ่ของคุณจะมาจากคนที่รัก คนที่แบบคุณไม่ได้สนใจไม่ได้แคร์ที่เขาจะแบบหยิบยื่นความรู้สึกดีๆมาให้คุณ มันจะเป็น เวย์ นี้เนาะ โอเค ต่อไปขอดูในเรื่องความรักของคนโสดหน่อยค่ะ ความรักคนโสดเป็นไงบ้างเอ่ย ความรักคนโสดตอนนี้ก็คือ หาความมั่นคงให้กับตัวเองได้ก่อน เหมือนเป็นฟีลแบบว่าตอนนี้ก็คือยังไม่พร้อมที่จะรับใครเข้ามาในชีวิตแหละ เพราะว่า ยังไม่ ยังไม่ได้รู้สึกว่าตัวเองมีความมั่นคงขนาดนั้น อะไรแบบเนี้ย อืม อาจจะเป็นเพราะว่าตัวคุณเองกำลังแข่งขันกับอะไรบางอย่างอยู่ อาจจะเป็นการแข่งขันกับตัวเอง อยากให้ตัวเองมีความมั่นคงมากกว่าเดิม อยากให้ตัวเองรักตัวเองได้มากกว่านี้ หรือว่าอาจจะทำให้ตัวเองมีความแบบว่า มีความดีพร้อมทุกอย่างอะไรแบบเนี้ย อาจจะเป็น เวย์ นั้นก็เลยรู้สึกว่า เออ ถ้าโชคชะตาจะนำพาให้ความรักเข้ามาก็โอเค ก็ยอมรับได้ แต่ว่าถ้าโชคชะตาไม่ได้นำพามาก็ไม่คิดจะแสวงหาเหมือนกัน เออ มันเป็น เวย์ นี้ มันอาจจะเป็นเพราะว่าตัวคุณเองอะเป็นคนที่แบบว่าอาจจะมีอดีตที่จำไม่ลืม หรือว่า เป็นอะไรที่แบบเครียดๆอะไรแบบเนี้ย มันก็เลยทำให้คุณรู้สึกว่า เออ ถ้าจะมีความรักก็ขอให้มันดีกว่าเดิม ขอให้ไม่ใช่คนเก่าด้วยอะไรแบบเนี้ย เออ มันเป็น เวย์ นั้น เป็น เวย์ แบบว่าขอให้ไม่ใช่คนเก่า ขอให้ไม่ใช่คนแบบเป็นมือที่สามอะไรแบบนี้ เรามองว่าความรักดีๆจะเข้าหาคุณนะ แต่อยู่ที่คุณอะว่าคุณจะเลือกไหม แต่มันอาจจะเข้ามาไม่กลาง ไม่กลางๆก็ปลายๆ อืม ประมาณนั้นเนาะ อาจจะแบบมีคนเข้ามาแต่อาจจะยังแบบไม่ได้เริ่มจีบจริงจังอะไรแบบนั้น อาจจะแค่เข้ามาก่อนเป็นเวย์เพื่อนหรือเปล่า อาจจะมีคนใหม่ๆเข้ามาในชีวิต ก็ลองสังเกตดูว่า เอ๊ะ มันมีคนที่แบบว่ากระซิบกระซิบว่าจะเป็นแฟนไหมนะอะไรแบบนี้ หรือว่า เอ๊ะ คนคนนี้แบบจะพัฒนาความสัมพันธ์กับฉันหรอหรือยังไง ถ้ามันจะมีจุด เอ มันก็คือต้องมี เอ อะ เออ ต่อไปขอดูความรักคนโสดสถานะไม่ชัดเจนค่ะ คนโสดสถานะไม่ชัดเจนมองว่าตัวคุณน่ะนะ คือนิ่งแค่ไหนก็เหมือนจม เหมือน เหมือนปลงแล้วกับความสัมพันธ์นี้ เพราะว่าเหมือนรู้อยู่แล้วว่าความสัมพันธ์นี้จะเป็น เวย์ ไหน เออ มันเหมือนกับว่าจริงๆเราก็รู้ตั้งแต่แรกแล้วแหละว่าความสัมพันธ์นี้เป็น เวย์ ไหน แต่ก็ยังยอมรับไม่ได้ เหมือนคุณก็แบบ ไม่โอเคกับความสัมพันธ์นี้ ก็เลยคิดว่าแบบ เออ ถ้ามาดูดวงมันอาจจะมีการที่แบบว่าพัฒนาความสัมพันธ์ไปได้มากกว่านี้ไหม ซึ่งแน่นอนว่ามันเป็นไปไม่ได้ค่ะ มันก็จะอยู่ตรงนี้ อยู่ที่ข้อตกลงที่พวกคุณตกลงกันนั่นแหละ โอเค ต่อไปขอดูความรักคนมีคู่มีแฟนหน่อยค่ะ คนมีคู่มีแฟนตอนนี้อุดมสมบูรณ์มากเลย คลั่งรักมาก แบบว่าคืออยู่ในจุดอิ่มตัว สามารถอยู่ด้วยกันได้ แฮปปีมีความสุข แล้วก็พยายามหาสิ่งใหม่ๆทำให้กับชีวิตคู่ เพื่อให้ชีวิตคู่อะไม่ราบเรียบหรือว่าไม่จำเจเกินไปอะไรแบบนี้ เหมือนหาสิ่งใหม่ๆเพื่อให้ความสัมพันธ์มันมีการพัฒนาที่ดีขึ้นมากกว่าเดิม โอเค ต่อไปขอดูความสัมพันธ์ของคนแต่งงานหน่อยค่ะ ความรักความสัมพันธ์ของคนแต่งงานจะมีการยอมซึ่งกันและกัน ให้อภัยซึ่งกันและกัน มีการพูดคุยเข้าอกเข้าใจกันมากกว่าเดิม อะไรที่เคยผ่านมาแล้ว เพราะว่าพวกคุณกว่าจะผ่านมาได้ก็คือยากลำบากมาก มันก็เลยทำให้แบบว่ามีความเข้าใจกันมากขึ้น แล้วก็ยอมซึ่งกันและกัน ใจเย็นกันมากขึ้น มีความรอบคอบกับความสัมพันธ์ครั้งนี้ มีความนิ่งๆ มีความแบบว่าทุกอย่างกว่าจะผ่านมาได้ มันก็ไม่ง่าย เพราะงั้นก็จับมือกันเดินไปเรื่อยๆดีกว่าเนาะ อ่ะ ประมาณนี้ค่ะ มาดูกันว่าไพ่อยากแนะนำอะไร อ่ะไพ่บอกว่าคุณดีพออ่ะสำหรับใครที่แบบว่ามีความ toxic หรือรู้สึกว่าตัวเองไม่ดีพอที่จะได้รับสิ่งต่างๆ อยากจะบอกว่าตัวคุณน่ะดีพอแล้วนะที่จะได้รับสิ่งต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นความรักการงานการเงิน ขอให้เชื่อว่าสิ่งสิ่งนั้นน่ะ มันสมควรที่คุณจะได้รับ ถ้าคุณรู้สึกว่าคุณไม่ดีพอพลังงานลบๆมันออกมา มันก็กลายเป็นว่าคุณจะไม่ได้อย่างนั้นจริงๆ แต่ว่าถ้าคุณเชื่อว่าคุณดีพอที่จะได้รับมัน คุณก็จะได้รับมันเร็วๆนี้ค่ะ อ่าถ้าชาวกรกฎชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ หรือว่าใครอยากกด Super Thanks ก็ได้เป็นการสนับสนุนเนาะ หรือว่าใครอยากดูดวงส่วนตัวสามารถทักไลน์เอมาได้เลยนะคะ สำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้ค่ะ บ๊ายบายค่ะ เจอกันคลิปหน้านะ